Mr. Green, welcome to my channel, Hot News.
ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ได้ 2 ทีมแรกผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้ว สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันพุธที่ 13 กค 65 ที่อันการาอารีนาประเทศตุรกีมีแข่ง 2 คู่ เริ่มที่คู่แรกทีมชาติบราซิลอันดับ 2 ของโลกเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นอันดับ 7 ของโลกไปได้ 3-1 เซต 29 27 28 26 20 25 และ 25-14 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรก จากนั้นคู่ที่ 2 ทีมชาติสหรัฐอเมริกาอันดับ 1 ของโลกแชมป์เก่าและอดีตแชมป์รายการนี้ 3 สมัยพลาดท่าแพ้ทีมชาติเซอร์เบียอันดับ 6 ของโลกไป 2-3 เซต 27 29 23 25 25 20 25 20 และ 13-15 ทำให้สหรัฐอเมริกาจอดป้ายเพียงรอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนเซอร์เบียจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติบราซิล สรุป 2 ทีมแรกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ 1. เซอร์เบีย 2. บราซิล โปรแกรมวันนี้ 14 กค 65 อิตาลีพบจีนเวลา 19 นาฬิกา ตุรกีพบไทยเวลา 22 นาฬิกา 30 นาที
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.